วัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านครับ มาลุยกันต่อนะครับนะสำหรับ อี พี นี้นะครับมาเป็นเนื้อทองและคลังนะครับสำหรับเสมาเอราวัณพันล้านนะครับบอกหลวงปู่จือวัดเขาตะเงาะนะครับแนวพระราชนะฮะนี่ฮะโอ้โหนะมาชมกันพี่นะสำหรับ อี พี นี้ถ้าชอบถูกใจนะพี่สามารถปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับรายการนี้นะครับนะเมื่อวานนะครับองค์ละสองร้อยห้าสิบบาทกันสำหรับเนื้อทองแดงนะครับรุ่นนี้นะครับจะเป็นรายการจองนะพี่ๆเนาะอย่างที่เราเข้าใจกันนะครับส่วนวันนี้ครับมาเป็นเนื้อทองละคังนะครับเนื้อทองละคังครับวันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับพี่ๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับห้ามพลาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูพี่รายการที่หนึ่งนะครับหากชอบใจสามารถติดต่อได้ทางดีไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับรายการวันนี้ครับมาเป็นเนื้อทองละคังนะครับวันนี้นะครับจะเปิดแบ่งปันอยู่ที่องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทคู่ละหกร้อยนะพี่นะเดี๋ยวเรามารับชมรายการที่หนึ่งเลยครับรุ่นนี้จะไม่มีอัลปาก้ามาให้นะครับไม่มีนะมาเป็นเนื้อทองละคังเลยแล้วกันนะครับ รายการที่หนึ่งครับเดี๋ยวเรามาเปิดพี่เรามาลุ้นนะฮะเดี๋ยวดูผมดูรายการให้ครับว่ามีลุ้นอะไรบ้างนะครับรุ่นนี้นะฮะ จะเป็นลุ้นลุ้นหน้ากากลุ้นลงยาและก็ลุ้นงานสอดไส้เหมือนกับเนื้อทองทิพย์รอบที่แล้วพี่เอ้ยเหมือนเนื้อทองแดงรอบที่แล้วพี่ รายการนี้เนื้อทองระฆังพี่เปิดขึ้นมาครับป้าบโอ้โหนะเนื้อทองระฆังพี่มาลุ้นด้านหน้ากันพี่โอ้โห สวยๆครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับนะเอาไปสามร้อยบาทนะถ้างานเพียวเอาไปสามร้อยบาทพอพี่แบ่งปันให้นะครับนะเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสิบสามครับนะสามร้อยบาทนะจะส่งให้ฟรีฮะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สองครับ สามร้อยบาทพอพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับ นะฮะสามร้อยบาทพอพี่นะไม่มีคู่นะไม่มีคู่นะครับเอาไปสามร้อยบาทนะพิเศษให้ รายการที่สองเปิดออกมาฮะ โอ้โหรายการที่สองเปิดออกมาเลข code number หมายเลขสิบฮะ รายการที่สองเปิดมาเลข code number หมายเลขสิบครับ นี่ฮะรายการที่สองนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สามครับพี่ชาย รายการที่สามเปิดออกมาฮะ รายการที่สามครับเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันพี่นะครับเรามาลุ้นพร้อมกันพี่เนี่ยฮะรายการที่สาม ลุ้นด้านหน้าพร้อมๆกันพี่ ปึ๊ชโอ้โหยังครับลงยาสอดไส้ยังไม่มาหน้ากากยังไม่มาฮะนี่ฮะรายการที่สามนะครับเลขคนเบอร์หมายเลขสิบเก้าครับนี่ฮะสามร้อยบาทนะครับต่อมาฮะรายการถัดไปครับรายการที่สี่ฮะ นี่ครับนะสามร้อยบาทนะครับ คู่ละนะครับคู่ละห้าร้อยนะครับ จัดไปพี่คู่ละห้าร้อยบาทพอนะครับ ถ้าไปเพียงคู่ละห้าร้อยบาทนะครับ กะไม่มีคู่ให้ไปเพราะกำไรน้อยเนาะกำไรจองรายการจองกำไรน้อยพี่รายการนี้เลข code number ห้าสิบเก้า นะครับห้าสิบเก้าพี่รายการนี้เอาไปพี่นะครับสามร้อยบาทนะครับรายการที่สี่นะครับต่อมาฮะรายการที่ห้าครับ รายการที่ห้ามาเปิดพี่นะครับรายการที่ห้ามาเปิดกันฮะ รายการที่ห้าเปิดออกมาครับ โอ้โหอุ้ยสอดไส้หน้าเงินพี่ สอดไส้มาเลยครับ ปรึบโอ้โหสอดไส้อาบาก้าบ้าโอ้โหเลข code number หมายเลขหนึ่งฮะ เลข code number หมายเลขหนึ่งครับนี่ฮะ โอ้โหทุ่มทุ่มพี่สี่ร้อยบาทนะครับน้องขอสี่ร้อยบาทพี่เลข code number หมายเลขหนึ่งครับหัวหน้าเลยนะครับโอ้โหเราจะมาเดือดทุก อี พี ไม่ได้นะพี่นะสำหรับรุ่นนี้นะโอ้โหนะครับคนอื่นได้คนอื่นไม่ได้แล้วพี่เลขสวยเยอะผม นะครับสองรายการนี้เลขหนึ่งมันอยู่ที่เราหมดเลยฮะ สุดจัดครับพี่นะฮะสุดจัดเดี๋ยวเรามารับชมกันต่อพี่รายการที่หกนะครับรายการที่หกมาเปิดกันพี่ลุ้นด้านหน้าลุ้นด้านหลังก่อนพี่ปุ๊บโอ้โหไม่สอดไส้ครับถ้าไม่สอดไส้มาลุ้นหน้ากากกับลงยาแล้วพี่รายการที่หกนะมาชมกันพี่ ปึ๊บโอ้โหรายการนี้เลข code number หมายเลขห้าสิบห้าครับ นี่ฮะหมายเลข code number หมายเลขห้าสิบห้าพี่นะรายการนี้สามร้อยบาทครับพี่รายการที่หกนะครับ ต่อมารายการที่เจ็ดครับมาเรามาลุยกันต่อฮะ รายการที่เจ็ดครับมาลุ้นด้านหน้าด้านหลังไอ้ด้านหลังกันก่อนพี่ว่าเป็นสอดไส้ไหมนะฮะมาช่วยกันลุ้นครับรายการนี้มาช่วยกันลุ้นครับ ลุ้นเปิดมาพี่โอ้โหไม่สอดไส้ครับเดี๋ยวมาลุ้นลงยาหน้ากากกันครับ รายการนี้รายการที่เจ็ดเปิดมาครับโอ้โหยังฮะ ยังเหนียวแน่นครับรายการที่เจ็ดนะครับยังเหนียวแน่นพี่เลข code number หมายเลขสี่สิบสี่ครับเมื่อกี้ห้าสิบห้าครับเอาละพี่ นี่ฮะ ห้าห้ากับสี่สี่ครับโอ้โห ไม่ทั่วไม่รู้ไปพี่นะครับสองรายการที่เจ็ดนะครับต่อมาฮะรายการที่แปดครับ รายการที่แปดนะครับมาเปิดกันพี่นะครับ ไม่ได้เอามาเนี่ยเอากาตรงนี้ นะครับรายการที่แปดนะครับ รายการที่แปดนะฮะ เปิดมาพี่โอ้โหยังนะครับมาลุ้นลงยากันหน้ากากกันพี่ปึ๊บโอ้โหยังไม่ออกครับมาเป็นหกหกแทนครับพี่เอาละสี่สี่ห้าห้าหกหกมานี่แล้วสี่สี่ห้าห้าหกหกมานี่แล้วพี่จ๋าโอ้โหนะองค์ละสามร้อยบาทพี่เอาแล้วเลขสวยมานี่หมดเลยพี่เรียงเลยไม่น่าเชื่อนะขนาดคะรวมมานะพี่นะผมมาเรียงกันเรียงกันเฉยเลยนะฮะ มาลุ้นกันต่อพี่ชายรายการเนี่ยผมเรียงไว้ไงพี่นี่ข้างๆเห็นไหมผมเรียงไว้อย่างนี้นะครับแต่ไม่น่าเชื่อเลยครับว่าเขาใส่รวมมาผมจะมาเรียงเป๊ะอย่างนี้เลยนะครับต่อมาฮะรายการที่เก้าเปิดมาพี่สอดไส้ไหมนะฮะสอดไส้ไหม สอดไส้ไหมพี่เปิดมาฟุบโอ้โหไม่มาสอดไส้ไม่มาเดี๋ยวมาลุ้นลงยากับหน้ากากกันพี่รายการที่เก้าเปิดมาครับโอ้โหยังไม่มาครับเลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกครับ เลขคนเบอร์หมายเลขเจ็ดสิบหกครับพี่นะเอาไปพี่สามร้อยบาทคู่ละห้าร้อยนี่ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการถัดไปพี่รายการที่สิบนะพี่จ๋านี่ครับ รายการที่สิบเปิดขึ้นมาครับพี่ แถมแถมโอ้โหไม่สอดไส้ครับพี่รายการที่สิบเปิดออกมาครับโอ้โหลงยาพิเศษครับ มาจนได้ครับรายการลงยาพิเศษเลขค้นเบอร์หมายเลขสามครับนี่ฮะลงยาเต็มสูบครับโคตรสวยเลยพี่ลงยาเต็มสูบโคตรสวยเลยพี่รายการนี้เอาไปพี่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้เอาไปสี่ร้อยบาทนะพี่จ๋านี่ครับรายการนี้เลขค้นเบอร์หมายเลขสามฮะ มาจนได้พี่ลงยา มามาลุ้นกันต่อพี่รายการถัดไปนะครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับรายการที่สิบเอ็ดมาลุ้นด้านหลังก่อนพี่ว่าสอดไส้จะมาหาเราไหมปึ๊บโอ้โหไม่มาครับตามไม่มาก็ลุ้นหน้ากากกับลงยาเหมือนเดิมพี่รายการที่สิบเอ็ดเปิดมาครับเลขคนเบอร์หมายเลขยี่สิบหกธรรมดาครับเนี่ยสามร้อยบาทนะพี่รายการที่สิบ เอ็ดนะครับ มาลุ้นกันต่อพี่รายการที่สิบสอง นะครับรายการที่สองมาลุ้นกันต่อครับ นี่ครับเดี๋ยวอีกหน่อยครับเรามีรายการสมนาคุณกับศูนย์จองให้ลุ้นอีกนิดนึงนะฮะเปิดขึ้นมาครับรายการนี้รายการที่สิบสองครับลงยาไหมไม่ลงครับเลขโค้ดเบอร์หมายเลขสามสิบ สี่ครับนี่ฮะ โอ้โหนะครับรายการจองนะครับรายการจองเนื้อพี่จะไม่เหมือนรายการลุ้นนะครับถ้ารายการลุ้นจะมีครบทุกเนื้อและเราก็มาลุ้นเนื้อเงินเนื้อนวะอะไรกันได้พี่นะรายการนี้รายการจองนะนะส่วนรายการจองเล่นง่ายพี่นะครับสากหลัก สากลนิยมนะครับรายการจองนะครับ ของรุ่นนี้ นะรายการที่เปิดมาครับรายการที่สิบสามไม่มีหน้ากากนะไม่เอ้ยไม่มีสอดไส้ครับเดี๋ยวลุ้นลงยาครับพี่ โอ้โหหน้ากากครับ รายการนี้มาเป็นหน้ากากครับ รายการที่รายการหน้ากากนะครับพี่ๆนะ นี่ฮะ รายการที่สิบสามครับ เลขขนเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวครับหน้ากากทองแดงหรือเปล่าพี่เนื้อวะนะฮะ นี่ฮะหน้ากากนางทองแดงหรือเปล่านะนี่ฮะ รายการนี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทโอ้โหพี่แกะจากถุงแล้วโคตรสวยครับ แกะจากถุงแล้วโคตรสวยครับพี่เนี่ยฮะคมกิ๊บครับรายการที่สิบแปดนะครับเลขสิบสามต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สิบสี่พี่มาลุ้นกันพร้อมๆกันนะฮะรายการที่สิบสี่ครับมาเปิด กันฮะ รายการที่สิบสี่เปิดมาปึ๊บโอ้โห นะฮะหน้าอัลปาก้าหน้าเงินไม่รู้นะผมต้องถามก่อนนะครับรายการที่เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดครับมาเลยครับหนึ่งกับเจ็ดมาคู่กันเลยฮะหนึ่งกับเจ็ดมาคู่กันเลยฮะเนี่ยฮะ โอ้โหเนี่ยสอดไส้ครับรายการนี้สี่ร้อยบาทพี่ชายไปนะครับสี่ร้อยบาทพอนะครับต่อมาฮะรายการสุดท้ายครับรายการที่สิบห้าเนี่ยครับผมได้มาอย่างสิบห้าองค์นะครับ เนี่ยฮะมาลุยกันพี่รายการที่สิบห้านะครับมาเปิดพร้อมๆกันพี่จ๋าเนี่ยฮะรายการที่สิบห้าเปิดออกมาพี่สอดไส้ไหมพึบไม่สอดไส้ครับไม่สอดไส้ขอเป็นลงยาหน่อยแล้วกันพี่ลงยาไม่ลงมาลุ้นกันครับ ลงยาครับโอ้โห เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดนะฮะ เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดครับพี่นี่ฮะ โอ้โหเอาไปพี่นี่ครับ นี่ฮะสี่ร้อยบาทนี่ครับสี่ร้อยบาทพี่สวยๆอย่างนี้ครับนี่รายการที่สิบกับสิบห้าโอ้โหโคตรสวยพี่อลังเลยอลังเลยบอกเลยนะครับสิบสี่กับสิบห้านะครับงามๆกันเลยครับนะต่อมาพี่เป็นรายการสัมมนาคุณนะสัมมนาคุณศูนย์จองกับนะแจกในพิธีครับมาเรามาสัมมนาคุณก่อนเลยนะสัมมนาคุณก่อนเลยพี่องค์นี้รายการสัมมนาคุณนะครับ มาเปิดพร้อมๆเลยฮะ รายการสัมมนาคุณครับรายการที่สิบหกนะครับเปิดขึ้นมาพี่นี่ โอ้โหรายการนี้เป็นเนื้อตะกั่วหน้ากากเทวฤทธิ์นะครับไม่ตัดปีกลองอ่าตอก โค้ดเก้ารอบไหมฮะไม่ตัดปีกตอกโค้ดเก้ารอบพี่นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะผมตัดแป๊บนะครับผมตัดแป๊บนี่ นี่ครับไม่ตัดปีกโคตรสวยพี่นะครับตะกั่วไม่ตัดปีกหน้ากากเทวฤทธิ์รีเลขโค้ดนัมเบอร์หมายเลขยี่สิบหกนี่ครับตอกเก้ารอบนี่ครับ นี่ฮะ โอ้โหเหมือนลองพิมพ์มาพี่นี่ครับเหมือนลองพิมพ์มาพี่โคตรสวยเลยนี่ครับรายการนี้โคตรสวยพี่นะครับผมขอที่สี่ร้อยนะเอานี้เอานะผมขอที่ห้าร้อย มันแพงไปพี่ห้าร้อยนะครับผมขอสี่ร้อยห้าสิบแล้วกัน กลางๆเนาะพี่นะขอสี่ร้อยห้าสิบเนาะให้เลยนะครับส่วนถ้าพี่ซื้อองค์ไหนไปแล้วนะผมขอสี่ร้อยถ้าพี่ซื้อคู่องค์ไหนเป็นผมผมขอองค์นี้สี่ร้อยพอนะครับนะเฮ้ยสวยจริงๆนะถือว่าสวยจริงๆนะพี่นะต่อมาพี่รายการนี้เป็นรายการทองประกายลุ้งนะฮะทองประกายลุ้งรายการนี้เป็นเหรียญสัมมนาคุณผู้มาร่วมพิธีนะครับทองประกายลุ้งพี่มาเปิดกันฮะมาดูเลข code number กันด้านหน้าพี่นะลุ้นกันพี่ป้าบรายการที่เลข code number หนึ่งสองสามโอ้โห เลขเรียงนะครับ เลขเรียงพี่นะยังสุดไม่พอใช่ไหมพี่เราได้เลขเรียงมาอีกพี่ยังสุดไม่พอใช่ไหมเนี่ยฮะ เลขเรียงหนึ่งสองสามพี่ทุ่มๆไปเลยนี่ครับทุ่มๆกันไปเลยพี่รายการนี้ครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับรายการนี้ขอที่สามร้อยบาทนะครับสามร้อยบาทพอพี่เหรียญลุงลุงที่สวยเลยนะครับทองประกายลุงพี่นะครับสอนนี้ก็มีมาสิบเจ็ดรายการพี่ชอบถูกใจรายการไหนนะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับนะวันนี้ก็ฝากขอบคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามอีกครั้งนะครับขอบคุณมากครับ